ชื่อสมเพชรคำเป็กค่ะ ผ่าตัดเป็นแผลผ่าตัดที่ลึกมาก หมอบอกว่าเป็นแผลคีลอยด์หมอให้ฉีดยาเป็นสเตียรอยด์อะค่ะ ก็ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลโพนทองก่อนขั้นแรกไปผ่าตัดจะเป็นแผลไม่ใหญ่ค่ะ แผลเล็กๆ มันก็หายมันก็ดีมานะ แต่ว่าแผลมันขยายขึ้นเรื่อยๆ เข็มจิ้มตรงไหนก็จะปูดขึ้นตรงนั้น มันก็เลยขยายขึ้นมาเรื่อยๆ พอต่อมามาระยะหลังเนี้ยเป็นไข้บวมแล้วก็เป็นหนองอักเสบ ไปหาหมอหมอก็เลยบอกว่าคีลอยด์เป็นพิษ สเตียรอยด์เป็นพิษเขาก็เลยบอกว่าจะต้องผ่าตัดต้องเอาเนื้อเนี้ยออกทิ้ง เพราะว่ากลัวจะกลายเป็นเนื้อร้าย ตอนแรกหมอบอกว่ามีอยู่สองทางคือ ถ้ากินยาแล้วแผลไม่แห้งดีอ่ะจะต้องเอาผ่าเอาเนื้อตรงที่ไหนสักที่หนึ่งมาแปะแปะแล้วก็เย็บจะต้องรักษาแผลสองที่เนาะทีนี้พอหนึ่งอาทิตย์เขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้อะไรมากิน เพื่อที่ว่าจะดูแผลให้มันสนิทก่อน ให้ให้มันดีขึ้นก่อนถึงจะเอาเนื้อมาแปะได้กิน Royal Oil ด้วยนะ พอยาหมอฆ่าเชื้อหมอหมดก็กิน Royal Oil ต่อ พอกินต่อมาเนี่ยแผลมันแห้งสนิทเร็ว แทนที่จะต้องเอาเนื้อมาแปะมาอะไรเนี่ยคือไม่ต้องแล้ว แผลแห้งดีมาก แผลแห้งไว จนมาถึงตอนนี้หมอบอกว่าแผลคุณแม่น่ะมันเต็มขึ้นมาเร็วมาก หมอให้เวลา สองถึงสาม เดือนนะ แผลถึงจะหายสนิท ก่อนนอนเนี่ยเอ่อจะกินยาเบาหวาน เอาตัวนี้กินเข้าไปด้วยหนึ่งเม็ดทุกวันกินแค่วันละเม็ดเดียวค่ะ แล้วพอมากินตัวนี้มันได้สองโรคเลย ได้ตัวแผลแล้วก็ได้ตัวเบาหวานด้วย ไม่ว่าเราจะกินแบบว่าคนเป็นเบาหวานก็จะอยากกินหวานเนาะ พอกินหวานไปก็มาเช็ค กินหวานพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องตรวจทุกวัน มันก็ไม่ขึ้นค่ะ มีร้อยแปด มีบางวันเก้าสิบสองนะ แต่อาการดีขึ้นเร็วมาก ดีมาก ก็ลดลงในระดับที่พอใจ เราทำงานหนักและได้เงินเยอะจริงเนาะ แต่สุขภาพนี่ก็สำคัญนะ ตอนนี้ไม่อยากรวยไม่อยากมีเงินเยอะไม่อยากอะไรแล้ว คืออยากมีสุขภาพดี อยากเชิญชวนเพื่อนที่ว่าทำงานที่แบบว่าเกี่ยวกับพวกสารเคมีหรืออะไรพวกนี้นะ เรากินป้องกันก็จะดีเพื่อสุขภาพอะค่ะ หาเงินได้เยอะเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราด้วยค่ะ